วิ่งจาก <laughs> บ้านกุหลาบนะครับ ลัดดาลม มาหาพี่ตีร่มรื่นวิว2อะไรนะครับปรากฏกิ่งช่างตีก็ยังไม่ตื่นครับ จะมาขอน้ำกินให้หน่อย คง ต้อง ไม่ <laughs> เป็นไรครับ วิ่งจนมาถึงวัดป่ามณีการครับเพราะว่า คุณแหลมวิ่งมา3วัดนะครับ นี่ครับ ฝั่ง ของเขตนี้ วัดที่4ครับ วัดพระเงิน ซึ่งมันอยู่ ซอยตรงข้าม กับ บ้านครูแหลมนะครับ วิ่งมา10 กิโลแล้ว ก็คิดว่าอีกประมาณสัก 3-4 กิโลครับก็คงถึงบ้าน นี่ครับ วัดพระเงิน ข้าม สะพานนี่ถนนวงแหวนใหญ่มากนะครับถนนกาญจนาภิเษกนะครับ ก็บ้านเขื่อนก็ อยู่ข้างหน้าไม่ไกลแล้วครับ จะถึงแล้วครับ ไปเรื่อยๆ ไปช้าๆไม่ต้องรีบครับ ถึงโรงเรียนศิลปะแหลมคมบางใหญ่นะครับ ยังไม่มีใครมา คุณแหลมวิ่ง ขึ้นไปดูให้ครับ ก็ อยู่ใกล้มาก นะครับ นี่ โรงเรียนของเรานะครับ มีข้าวขายนะ <laughs> ข้าวเมืองครัวของเราแล้วมีอะไรครับโฆษณานิดนึงมีค่ายเรามีค่าย ค้างคืนนะครับ แล้วก็ยินดีนะครับนี่เบอร์ ครูพลอยโทรติดต่อได้เลยครับ เรียนศิลปะเพื่อความสุขครับ เห็นนี่ฟ้าสวยนะครับ ถึงบ้านครูแหลมแล้วครับ ก็วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็น่าจะประมาณสัก13 กิโลได้ ครับก็ผ่าน4วัดเลย สนุกดีครับ ที่สำคัญเวลาวิ่ง รอบนอกเนี่ยครับ <laughs> ต้องมีไม้ ก็เอากันหมาครับก็ขู่ๆเขาไว้ เขาก็เห่านะครับ พอถึงเวลาปุ๊บเขาก็ ไม่มาใกล้เราหรอกนะครับ เป็นสัญชาตญาณ เราป้องกันตัว น้องหมาเขาก็ ป้องกันตัวเหมือนกัน ถึงแล้วครับ บ้านครูนิด ครับ ถึงสักที บ้านหลังน้อย เล็กๆของครูแหลมนะครับ ไม่รู้ว่า <laughs> เด็กๆตื่นกันยังตื่นแล้วมั้งครับเพราะว่าเขาตื่นเช้า ครับ นี่เมื่อก่อนเราเคยเป็นครูให้ตอนเด็กเล่นบ้านตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันเนาะ อย่าขี้เกียจนะครับเหนื่อยก็พัก ขี้เกียจมันก็จะป่วยนะครับสวัสดีครับ